อ่ะสวัสดี FC ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้อาจารย์ก็จะพาจุดธูป ให้กับฝั่งเพื่อนบ้านนะครับสปป.ลาวนะครับเนาะก็จะเป็นธูป ปู่นะครับเนาะที่จะจุดโชคลาภนะครับเนาะคือลาวพัฒนานะครับเนาะอ่ะใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ก็ย้ำตัวเลขกันก่อนแนวทางฮานอยนะครับเนาะแนวทางฮานอยนะครับก็คือ นอยเนี่ยซื้ออะไรก็ได้เดี๋ยวนะ ผมเปิดแป๊บหนึ่งครับทุกคน เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี6นะครับ อันนี้เป็นเรื่องสมมุตินะครับเนาะไม่สนับสนุนในเรื่องการพนันนะ61 69 19 แล้วก็65ครับ3ตัวมี619กับ615นะครับเม็ดเดียวคือ6116นะครับ สำหรับลาว รัฐบาลลาวนี่ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี7นะครับ72 78 28แล้วก็73 72 78 28แล้วก็73 3ตัวมี728กับ723นะครับเนาะรูด7นอยรูด6นะครับเนาะสำหรับธูปเดี๋ยววันนี้เราจะจุดกับเจ้าแม่ไซทองนะครับ ก็ นะมะสอุอิมาติ สุขภาพแข็งแรงลำด้วย พุทธังถูกหวยธรรมังขอ เอานะครับเดี๋ยวจะให้น้องมาร์ทไปจุดกับเจ้าแม่ไซทองเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจุดแล้วเราจะได้ตัวไหนนะครับเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเด้ออ่ะหารุ่นนะครับเด้อหารุ่นเด้อ เอา
สาธุสาธุขอให้แตกสามตัว
สาธุนะครับอ่ะมัด จุดเลย เจ้าแม่ไซทองเดี๋ยวน้องมาร์ทไปจุดตรงนั้นเราจะไปถ่ายอีกทีนะครับทุกคนอ่ะ
ให้น้อง
ตอนนี้
จุดนะคะ
กดไลค์กดแชร์ให้อยู่ให้ก่อนนะครับเนาะอ่ะ
ให้อยู่อาจารย์ให้กดเอา
<laughs> ให้อยู่ อ่ะขอบคุณนะครับเจ๊ดังถอยเลี้ยวมี11บ่เนี่ย
เอาบอกถอย <laughs> ถอยอยู่อาจารย์
สาธุครับผมหูรุ่นโทรศัพท์เหมือนเลยได้ผมเนี่ย
เบิ่ง
นี่นะครับแม่จากพะเยานะครับวันนี้จองโฮมสเตย์อาจารย์เรียบร้อย มากี่คนครับแม่เนี่ย
มาอยู่9 คน
9 คนเนอะพี่น้อง
เดี๋ยวเราจะพา
โอ้9 คน
นางรำมา8
ท่านผู้ชม
นางรำกับมา
เนี่ยนะนางรำมาเลย
โอ้รำเอง โอ้รำเองด้วย
มาลำแก้บนเหรอแม่
อ๋อ
ค่ะรำแก้บนค่ะ
ทำไมได้มาจากพะเยาแม่มีโชคเหรอใครมีโชคแม่มีได้เยอะเท่าไหร่ครับ
ยาย ก็ประมาณมันได้มาติดต่อหลายงวดแล้วเนาะ
อ๋อ
ก็พอได้ที่จะมากราบปู่นั่นแหละ
หลักแสนไหม ถึงแสนไหมถึงแสนยัง
กว่าค่ะ
โอ้นะครับถึงแสนนะครับแม่
ก็ยายตั้งใจแล้วขอปู่
เหมารถมาจากพะเยามาจองโฮมสเตย์ไว้พอดีครับ
ไว้ถ้าเกินหลักแสนเนี่ยจะมากราบปู่
อ๋อ
ก็ได้มาจริงๆด้วย
ถูกตั้งแต่งวดไหนแม่
ตั้งแต่644อะค่ะ
โอ้ตั้งแต่ก่อนงวดที่ 8เลย
วันนั้นละ ที่แรกก็ไม่สนใจจานเท่าไหร่หรอกก็เห็นว่าซื้ออะไรก็ทำให้มี4อย่างเงี้ย
อ๋อครับ 02ก็ยังไม่ถูกเนาะ อ๋อมันเด้งบนล่างเลย
พอดี ตรงกับ
แล้วก็มาโดนเต็ม0 ล้านเปอร์เซ็นต์
ยาย โดนเต็มๆ 544
<laughs> แล้ว0 ล้านเปอร์เซ็นต์หมดเยอะไหมแม่
ก็
หมดอยู่เนาะแต่ว่าก็สู้ต่อ
สู้ต่อก็สาธุไม่เป็นไร
สู้ต่อก็ แล้ว91แม่ได้ไหมที่ 9197ได้เนาะ544ก็ได้งวดเมื่อกี้79ได้ไหม
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
งวดนี้เขาไม่ขายแล้ว <laughs> งวดนี้อัน
เลยยายก็ซื้อหวยไว้ละ
ครับ อ๋อแต่ก็พอได้เนาะครับ
ซื้อรัฐบาลไทย
เลขเราก็เข้ามา 14 งวดนี้เข้าไป 13งวด
ได้เห็นตัวจริงแล้ว
ครับ มันหลุดงวดนั้นแหละไอ้งวดที่บอกล้านเปอร์เซ็นต์ พอปรับจากล้านเปอร์เซ็นต์เหลือ500,000เข้าเลยครับ
ค่ะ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 
พอดีแหละ
ถึงยังไงยายได้ไม่
ครับ
คือสัญญากับปู่ไว้แล้ว
ครับ
ถ้าอาจารย์ให้พรทางนี้ยายก็จะเอาโทรศัพท์
จี้หัว
<laughs>
ครับ
ขออนุญาตนะคะ
อยู่บ้านก็ปึ๊บอย่างนี้เลย
ได้ไหมคะ
ตั้งอธิษฐานเลย
อ๋อได้ครับ ใครอ๋อ
ค่ะ
โทรประสานแล้วเนาะรีสอร์ทโฮมสเตย์โทรแล้วเนาะประสานแฟนผมแล้วเนาะครับ
ค่ะประสานแล้วค่ะ โฮมสเตย์ค่ะ
เดี๋ยวเราก็ไหว้ปู่รอพอดี
แล้วยายจะถามว่าตอนเช้านะไปซื้อข้าวเหนียวที่ไหนยายเอามะขามเอาของไหว้มาเยอะแยะเลย
ข้าวเหนียวในหมู่บ้านนั้นก็เยอะนะแต่ว่าเขาที่หนึ่งข้าวสารแล้ว
ก็สร้างอันที่เขาไปทักคนจัดการให้
ให้พี่ทักเดี๋ยวสั่งพี่ทักไว้ก็ได้แกรับนึ่งข้าวเหนียวอยู่นะ
แม่เดี๋ยวสั่งให้แกจัดเป็นชุดให้ก็ได้แม่จะเอาอะไรบ้างคะ
ครับ
อ๋อเอาแต่ข้าวเหนียวพ่อยายมี
เดี๋ยวนะ
อ๋อเดี๋ยว
มะขามหวานมาผลไม้มา
ไอ้ทักไอ้ทัก บ่าวทักครับบ่าวทัก
แล้วก็มีพวงมาลัยมาไหว้ปู่
เดี๋ยวบอกเพิ่นก็ได้
ครับจะให้บ่าวทักจะให้แกรับนึ่งข้าวเหนียวทุกวัน
อ๋อ
แกบอกว่า
ค่ะ
นึ่งไม่ไหวแล้วแต่ละวัน
แล้วอาจารย์ยายมีปลาส้มมาฝากอาจารย์ได้มาไหว้ปู่ด้วย
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ้านยายทำปลาส้มอยู่
อ๋อทำปลาส้มขาย
อันนี้ก็ขอโทษด้วยค่ะทำขนมแล้วลืมมาฝากอาจารย์
ครับ อ๋อ ครับ
ทำ3 วันลืม
<laughs> ไม่เป็นไรครับรอบหน้าค่อยเอามา
ได้มีโอกาสมีโชคจะเอามาใหม่
ยายว่าจะมารอบที่สอง
ครับ
รอบที่สองนี่ได้มาแน่ที่แรกคนนี้ไม่ได้มาน้องคนนี้ไม่ได้มารถเต็มพอดีมีคนเสียสละให้มาก็เลยได้มา
ครับ ครับ อ๋อ
จะมาลำให้
ครับ
คนเสียอยากมาลำให้
มาทำให้ปู่พอดีเนาะ
ขอสามเพลงนะอาจารย์นะพรุ่งนี้น่ะ
ครับเดี๋ยวเรารอลุ้นลาวกันนะครับ